สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของวงการฟุตบอลโยงไปที่เรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะที่น่าสนใจนะครับสำหรับคลิปนี้มีเรื่องราวอะไรที่มาสรุปพูดคุยกันบ้างมาสรุปให้เราฟังกันบ้างเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นพูดคุยกันนะครับสำหรับเรื่องแรกครับก็ตามภาพครับล่าสุดมีการประกาศ Official นะครับหรือว่ายืนยันอย่างเป็นทางการครับเรื่องของคริสเตียโนโรนัลโดเซ็นสัญญาร่วมทีมกับอัลนาเซอร์ของลีกซาอุดิอาระเบียเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับด้วยสัญญาสองปีนะฮะหลังจากที่หลายวันก่อนเนี่ยมีข่าวเชื่อมโยงการย้ายไปร่วมทีมอัลนาเซอร์อย่างหนักนะครับแล้วก็มีอีกหลายทีมแหละที่เป็นข่าวเชื่อมโยงแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยทางโรนัลโดก็เลือกย้ายไปลีกซาอุซะมากกว่านะครับข้อมูลเนี่ยไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับแต่ว่าทางโรมาโน่ครับนักข่าวคนดังเนี่ยก็ออกมาเปิดเผยนะครับว่าเรื่องของเม็ดเงินค่าเหนื่อยเนี่ยเฉียดเฉียดอยู่ที่สองร้อยล้านยูโรต่อปีนะครับในการตกลงครั้งนี้นะฮะก็รับทรัพย์แบบเต็มกระเป๋าไปเลยนะครับสำหรับพี่โดเรานะฮะโอเคยืนยันชัดเจนตามนี้นะครับเรื่องของคริสเตียโนโรนัลโดชูเสื้อตามนี้นะครับส่วนเรื่องราวต่อมาครับเกี่ยวกับเป้าหมายของแมนยูก็คือศูนย์หน้านั่นเองนะครับหลังจากที่แมนยูเนี่ยก็พลาดการได้ตัวโคดิกาโปรายล่าสุดไปแล้วนะครับทีเนี้ยยังเหลือเป้าหมายเพิ่มเติมในการมองหาศูนย์หน้าอย่างไรกันบ้างมิลเลอร์เนี่ยก็มีการเคาะเกี่ยวกับหกเป้าหมายนะครับที่แมนยูเนี่ยมีข่าวเชื่อมโยงรวมไปถึงมันน่าจะเหมาะกับสโมสรแมนยูด้วยนะครับหลังจากที่พลาดโคดิกาโปนะฮะมีใครบ้างนะครับก็โยงมาที่คนแรกมิลเลอร์โยงไปที่ในรายของชูออฟิลิกนะครับรายนี้ก็มีข่าวกับแมนยูในช่วงเนี้ยแบบต่อเนื่องนะฮะซึ่งก็เป็นประเภทแบบคล้ายๆกับกักโปครับเล่นเป็นตัวตรงกลางได้ด้านข้างก็ได้นะฮะหลากหลายในพื้นที่แนวรุกนะฮะไม่ใช่แบบศูนย์หน้าตัวเป้านะครับแต่ว่ามีข่าวแมนยูแบบต่อเนื่องจริงๆสำหรับชูออฟิลิกนะครับก็เห็นว่าจะคุยกันในรูปแบบออปชั่นแบบยืมตัวนะครับแล้วก็เรื่องของค่าเหนื่อยอะไรต่างๆก็คุยกันอยู่นะครับรายที่สองเนี่ยเป็นเมมฟิสเดปายครับก็คล้ายๆกับพวกกักโปชัวฟิลิกเลยนะฮะก็มีเรื่องของตำแหน่งที่ธรรมชาติเนี่ยก็คือด้านข้างนะครับแต่ว่าหลังๆเนี่ยก็มีการโยกเข้ามาเล่นเป็นกองหน้าตัวกลางได้นะครับสำหรับเมมฟิสเดปายทั้งในทีมชาติแล้วก็ในสโมสรนะครับก็เป็นนักเตะหนึ่งรายนะที่น่าสนใจเป็นอดีตนักเตะของแมนยูด้วยแล้วก็ค่าใช้จ่ายไม่แพงนะฮะซึ่งสัญญากับบาร์ซ่าจะหมดแล้วแล้วก็มีการรายงานว่าบาร์ซ่าพร้อมปล่อยในช่วงมกราคมนะครับนี่คือรายที่สองรายที่สามเนี่ยก็มักจะมีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูเป็นประจำนะฮะนั่นก็คือมูซาเดเบเล่นะครับรายนี้เป็นศูนย์หน้าของทางลียงนะผลงานในช่วงก่อนหน้านั้นน่ะดีนะฮะซีซั่นนี้อาจจะมีแผ่วไว้หน่อยนะครับแล้วก็มีรายงานว่าทางลียงก็พร้อมปล่อยนะครับนะก็เป็นข่าวกับแมนยูแบบต่อเนื่องเหมือนกันหลายปีแล้วนะครับแล้วก็รายต่อมารายที่สี่เป็นมาตินเตลีแยนะครับหรือว่าเตลียีนั่นเองนะฮะของทางสโมสรแบรนด์นะฮะก็เป็นดาวยิงของสโมสรเลยแล้วก็ทำผลงานได้ดีโดดเด่นแบบต่อเนื่องกับทางต้นสังกัดนะครับเป็น ศูนย์หน้าหรือว่าแนวรุกฟอร์มแรงคนหนึ่งจากลีกฝรั่งเศสแล้วก็เคยมีข่าวกับแมนยูมาอยู่บ้างบางครั้งบางคราวนะครับส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นข่าวกับทางท็อตแนมสเปอร์จะเป็นส่วนใหญ่นะฮะผลงานโดดเด่นพอสมควรนะครับก็เรื่องของเกี่ยวกับตำแหน่งเนี่ยเล่นได้หลากหลายเหมือนกันครับทั้งตำแหน่งศูนย์หน้าแล้วก็แนวรุกด้านข้างนะครับเรื่องของเม็ดเงินค่าตัวอาจจะไม่แพงสักเท่าไหร่ด้วยนะฮะก็รายงานประมาณนี้นะครับแมนยูอาจจะหันมาสนใจนักเตะรายนี้ก็ได้เป็นตัวละครลับหรือเปล่าที่ไม่ค่อยมีข่าวสักเท่าไหร่นะครับสำหรับเตรีเยนะฮะแล้วก็รายต่อมาครับก็มากันในเรื่องของอัลวาโร มอราต้ารายนี้จะเป็นออปชั่นคล้ายๆกับชัวฟิลิกครับก็คือทางแอตมาดริดเนี่ยพร้อมปล่อยในรูปแบบการยืมตัวนะฮะมีรายงานกันออกมาว่าทางอัลวาโร มอราต้าเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นตัวเลือกสำหรับแมนยูอยู่นะในเรื่องของการดึงตัวกันเข้ามาแบบระยะสั้นนะครับก็ยืมตัวนะฮะรายนี้นะฮะแล้วก็รายต่อมาครับเป็นในรายของมาคัสตูรามนะครับแนวรุกของทางกัตบักนะครับก็ได้เห็นฟอร์มมาแล้วในฟุตบอลโลกบางครั้งบางคราวนะครับแล้วก็ในระดับสโมสรผลงานก็ดีด้วยนะครับอายุยังไม่เยอะนะครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายเนี่ยก็ไม่เยอะเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่านักเตะสัญญาใกล้ที่หมดนะฮะแล้วก็มีโอกาสย้ายทีมสูงมากๆซึ่งก็มีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูแหละแล้วก็มีข่าวเชื่อมโยงกับยูเวนตุสรวมไปถึงนิวคาสเซิลด้วยนะฮะราคาประเมินกันออกมาเนี่ยในช่วงมกราเนี่ยไม่น่าจะเกินสิบล้านปอนด์นะครับตามการคาดการณ์นะอ่ะก็สัญญาใกล้ที่หมดอย่างที่บอกกันไปนะครับนี่คือหกนักเตะนะครับที่ทางมิลเลอร์ครับสื่ออังกฤษมีการเคาะกันออกมาเพิ่มเติมหลังจากที่แมนยูเนี่ยพลาดการได้ตัวโคดิกาโปนะครับส่วนเรื่องราวต่อมาครับโยงมาที่เรื่องของสโมสรลิเวอร์พูลกันบ้างลิเวอร์พูลเนี่ยก็มีรายงานล่าสุดนะว่าลิเวอร์พูลยังคงไม่หยุดที่จะเสริมทัพนะฮะแล้วก็มีข่าวเชื่อมโยงเรื่องของการมองหามิดฟิลด์ตัวกลางรายใหม่โดยที่รอบนี้กลับมามีข่าวเชื่อมโยงกับมอยเซส คาซิโดกองกลางของทางไบรตันอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งมีรายงานกันออกมานะครับว่าทางไบรตันเนี่ยมีการตั้งราคาสำหรับคาซิโดเนี่ยอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบล้านยูโรได้นะครับแน่นอนครับว่าลิเวอร์พูลก็ไม่พร้อมจ่ายอยู่แล้วแหละในช่วงกลางซีซั่นนะฮะหรือว่าในช่วงมกราเพราะว่าเพิ่งจ่ายค่าตัวเรื่องของโคดิกาโปกันไปแล้วก็ถ้าเกิดไปดูกระแสข่าวจากสื่อท้องถิ่นของลิเวอร์พูลเนี่ยหรือว่าลิเวอร์พูลเอ็กโคเนี่ยเขาบอกว่ารายงานดังกล่าวเนี่ยไม่เป็นความจริงนะฮะเพราะจากการสอบถามแหล่งข่าวส่วนตัวเนี่ยทางลิเวอร์พูลเนี่ยไม่ได้มีการหารือกับทางไบรตันแต่อย่างใดนะครับก็สยบข่าวลือเรื่องนี้กันไปนะฮะถึงแม้ว่าจะมีบางกระแสบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยสนใจจริงนะครับอาจจะไปสนใจโฟกัสในรายของจูดหรือว่าเอนโซเฟอร์นันเดสมากกว่าหรือเปล่าแต่ว่าเอนโซเนี่ยมีข่าวอัปเดตกันด้วยนะฮะส่วนนักเตะหนึ่งรายครับที่เป็นข่าว gossip กันออกมาจาก เอ็น บี ซี Sport นะครับเป็นหัวหอกวัยสิบเก้าปีชาวโคลอมเบียนะฮะของสโมสรชิคาโกไฟร์นะครับในลีกอเมริกานะมีข่าวว่าสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยเตรียมเดินหน้าเร่งแบบเต็มกำลังนะครับในการเพิ่มเติมเกี่ยวกับแนวรุกเข้ามาอีกนะครับถึงแม้ว่าจะเพิ่งเซ็นกักโปก็ตามนะแต่ว่าก็ต้องมีการดึงกันเข้ามาอีกเพิ่มเติมแหละแล้วก็ ล่าสุดเนี่ยตกไปเป็นข่าวกับทางจอห์นดูแรนนะฮะหัวหอกของชิคาโกไฟอย่างที่บอกกันไปนะครับก็เป็นนักเตะที่มีความสูงใหญ่นะครับเป็นหัวหอกสมัยใหม่ที่มีทั้งความเร็วถึกจบสกอร์ได้แบบเฉียบคมนะครับศักยภาพเนี่ยสามารถต่อยอดได้นะฮะนี่คือจุดที่น่าสนใจนะครับส่วนเรื่องของเม็ดเงินเนี่ยคาดกันว่าน่าจะอยู่ประมาณ ยี่สิบ ล้านยูโรได้นะครับสำหรับการคว้าตัวแนวรุกหรือว่าส่วนหน้ารายนี้ของทางชิคาโกไฟนะครับก็เป็นข่าวเชื่อมโยงกันไปนะส่วนเรื่องของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับก็ล่าสุดเนี่ยแมนเชสเตอร์ซิตี้มีรายงานกันออกมาครับว่าเตรียมจ่ายเงินค่าฉีกสัญญากับทางเปโรนี่นะครับกองกลางของสโมสรเวเรสซึ่งเป็นมิดฟิลด์เพียงแค่ สิบเก้า ปีเท่านั้นครับอายุยังไม่มากนะฮะแล้วก็ตามรายงานจากโรมาโน่เนี่ยบอกว่าทางซิตี้เนี่ยเตรียมที่จะดึงเงินเข้ามาเลยนะฮะค่าฉีกสัญญาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ แปด ล้านเหรียญสหรัฐเท่านั้นเองนะครับก็ถือว่าไม่น่าจะมีปัญหาสำหรับซิตี้นะฮะในการดึงมิดฟิลด์ดาวรุ่งนะครับก็ข้อมูลประมาณนี้นะครับเรื่องของการซื้อนักเตะรายใหม่ของทางซิตี้นะฮะแล้วก็อีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจครับก็มีรายงานจากเดฟซ่าเซ็นทรัลนะครับซึ่งรายงานล่าสุดเนี่ยมีการระบุกันออกมาว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยตกเป็นข่าวแสดงความสนใจฟอรองเมนดี้ครับแบ็กซ้ายของทางเรอัลมาดริดเพื่อดึงเงินเข้ามาเป็นทางเลือกในเรื่องของการเป็น backup ให้กับชูเอาคันเซโร่นั่นเองนะครับที่เป็นแบ็กตัวหลักนั่นเองนะสำหรับในรายของนักเตะรายนี้ก็มีเรื่องของเกี่ยวกับข่าวเชื่อมโยงการย้ายทีมมาโดยตลอดซึ่งทางซิตี้เนี่ยก็เห็นช่องว่างช่องนี้แล้วก็เตรียมที่จะดึงเงินเข้ามานะครับก็กระแสข่าวไม่ค่อยมีอะไรนะครับเป็นกระแสข่าว gossip ประมาณนี้ส่วนกระแสข่าวที่มันน่าสนใจเนี่ยก็โยงมาที่เรื่องของทางเชลซีนะครับล่าสุดเนี่ยทางโรมาโน่ครับนักข่าวคนดังเนี่ยมีการรายงานออกมานะครับว่าเอนโซเฟอร์เดสกองกลางของเบนฟิก้าเนี่ยตอบตกลงย้ายไปเชลซีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโรมาโน่ระบุนะครับว่าตอนนี้เชลซีคุยกับเบนฟิก้าโดยตรงแล้วนะฮะเกี่ยวกับการคว้าตัวนักเตะรายนี้ฮะแล้วก็เบนฟิก้ามีการเรียกร้องเงื่อนไขอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านยูโรแบบเต็มๆมาโดยตลอดนะครับเข้าใจกันว่าเอนโซเนี่ยตอบตกลงย้ายไปเชลซีเรียบร้อยนะครับส่วนลิเวอร์พูลแมนยูเนี่ยสนใจแต่ว่ายังไม่ได้ยื่นข้อเสนอเข้าไปในตอนนี้ทำให้เชลซีก็มีโอกาสมากกว่านะครับแต่ข้อมูลเนี่ยก็คือตกลงแล้วแหละนะตามข้อมูลจากโรมาโน่นะครับก็คอนเฟิร์มตามนี้นะครับแล้วก็อีกหนึ่งรายครับก็คือเชลซีเนี่ยก็มีความมั่นใจอย่างมากนะครับในการคว้าตัวเบอร์นัวบาเดชิลนะครับมาร่วมทีมในเร็วๆนี้นะตามรายงานจากฟุตเมกาโต้นะครับแล้วก็หลายวันที่ผ่านมาเนี่ยก็มีรายงานจากฝั่งอังกฤษอย่างเช่นพวกดิแอตแลนติกจากสื่อดังๆนะครับว่าดีลเนี่ยเชลซีไม่น่าพลาดนะครับเรื่องของการจ่ายก็ประมาณสัก สี่สิบ ล้านยูโรได้นะครับเป็นแนวรับที่เชลซีมีข่าวเชื่อมโยงติดต่อกันหลายครั้งละนะฮะก็รอติดตามกันรอคอนเฟิร์มกันนะครับโอเคมีการระบุกันออกมาครับว่าทางท็อตแนมสเปอร์เนี่ยตกเป็นข่าวสนใจกองกลางของทางบาร์เซโลนาอย่างฟรองค์เคเซนเย่นะครับกองกลางตัวสำรองนะฮะแล้วก็ทางท็อตแนมสเปอร์เตรียมดำเนินการในช่วงมกราคมนี้เลยนะครับซึ่ง เรื่องของเม็ดเงินค่าตัวเนี่ยถือว่าไม่แรงจนเกินไปนะฮะประมาณ สิบห้า ล้านยูโรเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าทางเกเซนเย่เนี่ยก็มีโอกาสย้ายออกจากทีมด้วยเพราะว่าเขาอยู่กับบาร์ซ่าเนี่ยไม่ได้เป็นตัวหลักก็มีโอกาสอยู่บ้างแต่ว่าส่วนใหญ่เป็นตัวสำรองนะครับทำให้ทางนักเตะเนี่ยอาจจะหาโอกาสย้ายไปร่วมทีมที่การันตีโอกาสลงสนามให้ได้นะครับก็ข้อมูลประมาณนี้นะฮะเรื่องของการมองหามิดฟิลด์ตัวกลางรายใหม่ของทางสเปอร์นะครับส่วนสโมสรอื่นครับอย่างเช่นแอสตันวิลล่านะครับก็มีข่าวเชื่อมโยงกับอเล็กซ์โมเรโนครับแบ็กซ้ายวัย ยี่สิบเก้า ปีของเรอัลเบติสนะครับก็ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับทีมในอังกฤษอย่างแอสตันวิลล่าแล้วก็หลายๆทีมในลาลิกาสเปนด้วยนะครับที่ให้ความสนใจนะฮะราคาของแบ็กซ้ายรายเนี่ยที่มีการประเมินกันออกมาเนี่ยอาจจะโดนตั้งราคาอยู่ที่ราวๆ สิบห้า ล้านยูโรครับถ้าเกิดทางวิลล่าให้ความสนใจจริงคือเบื้องต้นเนี่ยมีการระบุว่าตอนนี้ทางแอสตันวิลล่าได้มีการติดต่อเบื้องต้นกับทางเรอัลเบติสไปแล้วนะครับเพื่อสอบถามถึงความเป็นไปได้ในการคว้าตัวนักเตะรายนี้แล้วก็ได้รับคำตอบว่าพวกคุณเนี่ยหรือว่าวิลล่าเนี่ยต้องจ่ายในราคา สิบห้า ล้านยูโรมาก่อนนะครับแต่ก็ยังแบบไม่มีการขยับมากกว่านั้นนะฮะก็รอทางวิลล่าตอบกลับไปว่ายินดีจ่ายในราคานั้นหรือเปล่านะครับแล้วก็ข้อมูลทางด้านอื่นๆนะครับที่น่าสนใจเนี่ยก็โยงมาที่เรื่องของนิวคาสเซิลนะครับก็มีรายงานจากสื่อของอิตาลีอย่างราดิโอนะฮะมีการระบุว่านิวคาสเซิลเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมนะครับที่เป็นทีมล่าสุดกำลังมีข่าวเชื่อมโยงในการคว้าตัวนิโคโลซานิโอโรครับแนวรุกตัวเก่งของทางโรม่านะครับซึ่งก็จะเป็นการร่วมวงแจมกับทางเอซีมิลานรวมไปถึงยูเวนตุสนะฮะที่ให้ความสนใจมาก่อนหน้านั้นนะครับรายงานเบื้องต้นเนี่ยบอกว่านิวคาสเซิลได้มีการติดต่อทางโรม่าไปแล้วนะครับเพื่อสอบถามถึงความเป็นไปได้ในการย้ายทีมของซานิโอโรนะครับแล้วก็ว่ากันว่าตอนนี้ทางผู้อำนวยการของทางโรม่าแล้วก็มูรินโญ่เนี่ยกำลังปรึกษาหารือกันอยู่ว่าจะมีการเก็บนักเตะรายนี้อยู่กับทีมต่อไปหรือเปล่าหรือว่าปล่อยนักเตะรายนี้เพื่อทำกำไรให้กับทางสโมสรนะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจครับโยงมาที่เรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ